สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับก็วันนี้ผมมี topic หนึ่งนะครับอยากจะชวนทุกคนมาคิดตามกันดูนะครับก็คือเป็น topic ของคำว่า less but better ครับ หรือน้อยแต่ดีกว่า ซึ่ง topic นี้นะครับผมได้มาจากบทความหนึ่งนะครับที่ผมเจอมาใน Medium จากคุณนิกวิกเนลนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเผื่อใครที่อยากจะเข้าไปอ่านต้นฉบับนะครับ ซึ่ง ที่ผมหยิบหัวข้อนี้มาชวนทุกคนคิดตามหรือว่ามาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเพราะว่า ผมสัมผัสถึงปัญหาในปัจจุบันได้นะครับว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรครับอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนนิยมในปัจจุบันมากและมันเป็นทั้งข้อดี และสำหรับบางคนอาจจะเป็นข้อเสียด้วยก็คือคำว่า productive ครับ แต่ที่ในที่นี้ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้ productive มันไม่ดีนะครับหรือว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า ผมจะพยายามฉายภาพให้เห็นครับว่า productive มันมี2ฝั่ง ก็คือฝั่งหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ก็คือเป็น do more mindset หรือว่าเป็น mindset ที่เราต้องทำให้ได้มากนะครับ1วันเนี่ยเราต้องพยายามอัดตารางงานไปให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้มันคุ้มค่ามากที่สุดใน1วันใช่ไหมครับแต่ว่า less but better ครับเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ productive ครับ ก็คือพยายามลดสิ่งต่างๆให้ได้มากที่สุดวันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชวนกันคิดตามกันนะครับ KidInvest ความคิดที่ดี นั้นอยู่ในตัวคุณ ผมเชื่อว่าคำว่า productive นั้นเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน โลกเราหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆเทคโนโลยีต่างๆก็มารวดเร็วขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเติบโตตามโลกให้ทันสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่สำหรับบางคนอาจจะพบว่าเฮ้ย เรา ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการพลังงานใน1วันเนี่ยได้เพียงพอต่องานที่เราจัดลงไปทั้งหมด และผลที่ตามมาก็คือว่างานของเราในแต่ละวันเนี่ยไม่เสร็จไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ครับ ผลที่ตามมาต่อก็คือว่าเรารู้สึกเฮ้ยวันนี้เราไม่ productive เลยแล้วก็อาจจะเกิดความ กังวลนะครับหรือว่าเกิดเป็นความคิดเชิงลบสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งนี้เราสามารถแก้ได้ครับ ด้วยคำว่า less but better ครับ สำหรับใครนะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีสิ่งที่ถูกผิดดีหรือไม่ดีนะครับเพียงแต่วันนี้ผมจะเน้นย้ำมากว่าผมอาจจะมาแชร์ในอีกฝั่งหนึ่ง ของคำว่าน้อยแต่ดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์ประโยคนี้กันก่อนนะครับก็คือน้อยแต่ดีกว่า ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอาจจะต่างกันไปนะครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างสัก 2-3 ตัวอย่าง อย่างแรกครับ ถ้าเรากินเครื่องดื่มกาแฟชาต่างๆ ส่วนใหญ่นะครับผมเข้าใจว่าทุกวันนี้คนส่วนมาก เลือกที่จะสั่งหวานน้อย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าแต่ละคนอาจจะชอบหวานมากก็ได้นะครับแต่ว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ชอบหวานน้อย นั่นหมายความว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมองว่าน้ำตาลที่น้อยดีกว่าน้ำตาลที่มาก อีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมติถ้าเราไปร้านชาบู สมมุติว่าจ่ายเท่ากัน ร้านหนึ่งนะครับเราสั่งหมูสไลด์มาอีกร้านหนึ่งก็สั่งหมูสไลด์มา จำนวนชิ้นเท่ากันนะครับแต่ว่าร้านที่1นั้นทำหมูสไลด์ บางกว่า ส่วนร้านที่2ทำหมูสไลด์ได้หนากว่า ผมเชื่อนะครับว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบหมูสไลด์ที่บางกว่า ก็อันนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เยอะ ไม่ได้ดีกว่าสิ่งที่น้อยเสมอไป แล้วการทำงานล่ะ การทำงานที่เยอะมันดีกว่าการทำงานที่น้อยหรือไม่ อันนี้อยากให้ทุกคนลองคิดเป็นของตัวเองนะครับซึ่งแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปก็ได้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้สิ่งที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็คือว่าเรามักจะมีมุมมองหรือว่า mindset ที่ว่า คนที่ทำงานที่เยอะ จะดู ดีกว่าคนที่ทำงานน้อยเพราะว่าคนที่ทำงานน้อยนั้น อาจจะถูกมองได้ว่าเป็นคนที่ดูขี้เกียจจนบางครั้งเราก็จะฝืนตัวเองครับว่าเฮ้ยโอเคตอนนี้เราว่างงานแล้วเราก็พยายามที่จะหานู่นหานี่ทำโดยที่ไอ้สิ่งที่เราพยายามหาที่จะทำมันไม่ได้สอดคล้องกับจุดแข็งของเรา หรือไม่ได้สอดคล้องกับความเชี่ยวชาญของเราเลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือมีสิ่งเดียวครับก็คือเราจะดูเป็นคนที่มีงานทำ แต่สิ่งนี้ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะครับซึ่งแต่ละคนหรือว่าแต่ละองค์กรเนี่ยก็อาจจะมี รูปแบบการจัดการที่แตกต่างกันไป ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเกริ่นมาสักพักนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันนะครับก็คือคำว่า less but better หรือก็คือ subtraction mindset ซึ่งถ้าแปลตรงตัวเลยคือ mindset ในการลดครับ วิธีการของมันง่ายๆนะครับก็คือว่าสมมุติถ้าวันนี้เราเกิดรู้สึกว่า เฮ้ย เราเจอการผลัดวันประกันพรุ่ง ที่เป็นผลมาจากการที่เราลงตารางงานของเราไว้จนเยอะเกินไป หรือเราอาจจะเกิดหมดแรงจูงใจในการทำงานเนื่องจากว่าเรามองว่าเฮ้ยมันเยอะเหลือเกิน วิธีการขั้นแรกสำหรับ subtraction mindset ก็คือ ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองเวลาที่เรารู้สึกเจอการหมดแรงจูงใจหรือว่าเกิดการผลัดวันประกันพรุ่งนะครับ ให้เราถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันสามารถลดหรือทำให้น้อยลงได้บ้าง ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเราจะสังเกตได้ว่าคุณมาร์คเนี่ยก็จะใส่เสื้อสีเดิมๆทุกครั้งใช่ไหมครับที่เราเห็นตาม เน็ตต่างๆเนี่ยทุกคนลองเข้า search ดูได้นะครับว่าคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยจะมีเสื้อสีหนึ่งที่เขาใส่เป็นประจำครับเป็นเสื้อยืดสีเทาๆ ซึ่งมีนักข่าวสัมภาษณ์เขานะครับแล้วก็ถามเขาว่าทำไมคุณเนี่ยชอบใส่เสื้อตัวเดิมสีเดิมตลอดแล้วคุณมาร์คก็บอกว่าเขาไม่อยากเสียเวลา ในการคิดว่าจะใส่เสื้ออะไรดีในตอนเช้า เพราะมันจะรบกวนพลังงานของเขาที่จะต้องใช้ในการทำงาน หรือพูดง่ายๆว่าเขาไม่อยากเปลืองพลังงานสมองไปกับการตัดสินใจเลือกเสื้อผ้าในตอนเช้านั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าข้อนี้ครับมันก็จะสอดคล้องกับหลักการที่ น้อยแต่ดีกว่า ซึ่งเป็นการที่จะพยายามลดการใช้พลังงานสมองในช่วงเช้านั่นเอง หรืออีกตัวอย่างนึงนะครับ เช่นสมมุติเป็นเรื่องของการวางแผนงานแล้วกันนะครับ หรือว่าเป็นงานเขียน สมมติถ้าวันนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะ หาเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการเวลาใน1วันได้ดี ไม่ว่าจะเป็น Planner จะเป็น Notion จะเป็นเครื่องมือต่างๆ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนลองจินตนาการตามดูนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นนะฮะ ซึ่งขั้นตอนที่เรากระบวนการในการหาเครื่องมือเหล่านี้เนี่ย1นะครับ คือเราต้องใช้เวลา 2 ตัวเลือกหรือว่าเครื่องมือที่ช่วยเราเนี่ย มันมีอยู่มากมาย เราก็ต้องเข้าไปดูรีวิว เข้าไปดูคนนู้นคนนี้ใช้มาใช่ไหมครับ แล้วก็ศึกษาในการใช้งาน ซึ่งสิ่งนี้ครับแน่นอนว่ามันจะกินระยะเวลาหรือว่ากินพลังงานของเรา แต่อันนี้ผมมองส่วนตัวนะครับ ก็คือมันจะกินพลังงานของเราแค่ในช่วงแรกที่เราเริ่มศึกษานะครับ แต่ต่อมาเนี่ยโอเคมันก็อาจจะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า หลักของ subtraction mindset ก็คือจะให้เราลบแอปทุกอย่าง ออกไปให้หมดครับ แล้วก็ใช้แอปวางแผนดั้งเดิมที่อยู่กับตัวเครื่องมันอยู่แล้วเป็นต้น เพราะว่าวันหนึ่งครับ สมมติว่าถ้าเราจะวางแผนงานใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้แค่สมุดกับปากกา เราลงมานั่งที่โต๊ะหยิบปากกาขึ้นมาเขียนลงไปกระดาษว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเทียบกับแอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันหลายๆหมวดมาให้เราเลือกใช้ บางครั้งมันก็อาจจะมีข้อดีนะครับ ก็คือมันมี full function หลากหลายให้เราใช้งาน แต่ว่าผลข้างเคียงของมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ เราจะถูกดึงดูดพลังงานส่วนหนึ่งไปกับฟังก์ชันที่มันหลากหลายเป็นต้น แต่ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีนะครับเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าแต่ละคนอาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนถ้าวันนี้ชอบแบบคลาสสิกชอบจดใส่กระดาษแบบเรียบง่ายแล้วใช้ได้ดีนะครับ เราก็ใช้ไปเลย แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าถนัดกับ full function ฟังก์ชันเยอะๆมากกว่า ก็ใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับ สิ่งนี้ไม่ได้มีถูกหรือผิดนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมของคำว่า subtraction นะครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆแล้ว เราจะสังเกตได้ว่า subtraction mindset มันคือการพยายามที่เราลดอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปเพิ่มให้กับอะไรบางอย่าง ซึ่งในที่นี้ก็คือพยายามลด อุปสรรคปัญหาในการทำงานของเรา เพื่อที่จะคาดหวังไปเพิ่มผลลัพธ์จากการทำงานนั่นเอง เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว subtraction mindset ก็คือจะเป็นวิธีการ productive รูปแบบหนึ่ง ในฝั่งของ less but better หรือว่าน้อยแต่ดีกว่า ซึ่งหัวข้อนี้นะครับน้อยแต่ดีกว่าเนี่ยมันก็ใช้ได้กับคำว่าแรงจูงใจด้วย เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับว่าบางทีการที่เราใส่งานลงไปในตารางงานเยอะๆนะครับหรือว่า do more mindset เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ใช่ทุกงานที่เรารู้สึกว่าเราจะมีแรงจูงใจในการทำมัน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับ Less but better ก็สามารถช่วยให้เราสร้างแรงจูงใจในการทำงานได้ ซึ่งเดิมนะครับถ้าเราพูดถึงแรงจูงใจในการทำงาน ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะค้นหาวิธีเช่นเฮ้ยวันนี้เราจะ motivate ตัวเองอย่างไร เรารู้สึก burnout จะแก้อย่างไร สิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าหลักการของ Less but better นะครับเขาจะให้เราเปลี่ยนจากการที่เราพยายามจะหาแรงบันดาลใจ มาเป็นลดความคาดหวังในแต่ละวันหรือในแต่ละงานลงโดยการตั้งคำถามเหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเรารู้สึกขาดแรงจูงใจ ให้เราตั้งคำถามเขาว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำให้สิ่งต่างๆ ลดลงได้อย่างไรทำให้มันง่ายขึ้นได้อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับหนังสือ Tiny Habit หรือว่า Atomic Habit นะครับที่พยายามมุ่งเน้นให้เราสร้างนิสัยจากการเริ่มทำสิ่งเล็กๆก่อน เพราะว่าการเริ่มทำสิ่งเล็กๆครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา achieve ในสิ่งเล็กๆได้ แล้วสมองเราก็จะผลิตสารที่ให้ความสุขกับเรามา และที่สำคัญคือสิ่งเล็กๆนั้นมันเริ่มต้นได้ง่ายกว่าการคิดถึงสิ่งใหญ่ๆ ลองยกตัวอย่างดูนะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงตัวเองดูนะครับว่า แรงจูงใจของเราทุกคนผมเชื่อว่าจะมีอยู่แล้วกันทุกคนนะครับ แต่ว่าให้เราลองนึกย้อนกลับไปในอดีตครับว่าแรงจูงใจของเรานั้นเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนคิดตามนะ ให้เราลองนึกดูครับว่าในจังหวะที่มี2ช่วงนะครับ คือช่วงก่อนเริ่มทำงาน กับช่วงที่เรากำลังทำงานอยู่ ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเรามีแรงจูงใจมากกว่ากันครับ ซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะมีทั้ง2กลุ่มนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ครับ อย่างผมเองก็เป็นนะฮะ ก็คือผมจะรู้สึกมีแรงจูงใจในตอนที่เราเริ่มทำงานไปแล้วครับ เพราะในช่วงแรกที่เรายังไม่เริ่ม เราอาจจะมีความรู้สึกที่แน่นอนครับ อาจจะไม่มีแรงจูงใจ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานเยอะจังเลย รู้สึกขาดแรงกระตุ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเริ่มทำงานไปแล้ว เราอยู่ในกระบวนการทำงานแล้ว เราเริ่มนับ1แล้ว ไป2ไป3เราจะเห็นความคืบหน้าครับ จาก1ไป2จาก2ไป3แล้วสิ่งนี้แหละครับ มันก็จะเป็น progress เล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา achieve มาทีละขั้นแล้ว ซึ่งสรุปนะครับก็คือหัวใจสำคัญของแรงจูงใจอยู่ที่กระบวนการครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มกระบวนการไปแล้ว เริ่มนับ1แล้ว มันจะมี2มันจะมี3ตามมา แล้วมันก็ยิ่งกระตุ้นให้เราอยากเห็น4 5 6ต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันถึง 100% สิ่งนี้แหละครับก็คือหัวใจสำคัญของแรงจูงใจนั่นเอง ดังนั้นครับถ้าวันนี้เราอยู่ในฝั่งของ Less but better นะครับหรือว่า Subtraction mindset เนี่ย ถ้าเราจะหาแรงจูงใจให้กับตัวเองนะครับสรุปเลยก็คือให้เราลดกระบวนการลงลดความคาดหวังลงทำให้งานนั้นมันมีชิ้นย่อยมากขึ้น แล้วทำยังไงก็ได้ครับให้เรารู้สึกว่ามันเริ่มได้ง่ายเข้าไปอยู่ในกระบวนการทำงานได้ง่าย สุดท้ายแล้วครับมันจะนับ1นับ2นับ3ไปจนถึง100ซึ่งแบบนี้จะเป็นวิธีการที่ จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจมากกว่าการที่เราพยายามหาแรงจูงใจในการเริ่มทำอะไรบางอย่าง ซึ่งสรุปนะครับก็คือแรงจูงใจเกิดจากกระบวนการการทำนั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นงานเขียน สำหรับใครที่อ่านหนังสือมาหรือว่าฟังอะไรต่างๆมาก็อาจจะเริ่มต้นจากเขียน topic ก่อน แล้วก็อาจจะนั่งพักสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะกลับมาเขียน บรรทัดที่1แล้วก็พักไว้สักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาเขียนบรรทัดที่2ต่อแบบนี้มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา achieve ไปทีละส่วนเล็กๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของคำว่าน้อยแต่ดีกว่า ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่มีสิ่งที่ถูกหรือผิดนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำได้มาก หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ พลังงานน้อยเพราะฉะนั้นแล้วสไตล์หรือว่าวิธีการต่างๆแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกวิธีการดังนั้นแล้วอยากให้ทุกคนลองคิดสไตล์ของตัวเองแล้วก็พยายามค้นหาทดลองดูนะครับว่าวิธีไหนที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุด เพราะทุกวันนี้ครับโลกเราเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารวิธีการเทคนิคต่างๆของแต่ละบุคคล ซึ่งอาจจะใช้ได้กับบางคนและก็อาจจะใช้ไม่ได้กับในบางคน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ